สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้โอ้โห ดูอากาศก่อน อากาศที่บ้านนะคะ มืดมาแล้ว เมื่อเช้าหมอกลงเต็มเลย แต่ไม่ได้ถ่าย เฮ้ย คิดถึงเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพามาดูน้องผักอีกแล้ว น้องผักจะเริ่มเติบโตหรือยัง อันนี้ เอาผักกาดขาว กาดขาวมาปลูกไว้สองต้น อันนี้เอา เรียกอะไรนะ ผักแคล แต่ต้นไม่ค่อยนี่หรอกค่ะ มันก็2 ปีแล้วเนาะ มันยังอยู่ แต่มันกำลังโผล่ขึ้นมา เราใส่เปลือกไข่ได้นะคะ บำรุงเปลือกไข่ อันนี้ก็ลูกผักกาด อันนี้ผักกาดเขียว เขียวน้อยนะคะ ที่หว่านตอนนั้นโตแล้วอ่ะ ดูดิ มันจะแตกใบแล้ว ใบจริงแล้ว กำลังงามเลย สลัดอีกสัก 2-3 วันเนาะ จะเอาลงกระถาง มันเริ่มแตกใบแล้วนี่ แตกใบน้อยๆ นี่ นี่ ตรงนี้ผักชีค่ะ ผักชีงามเลิศ งามกับเพื่อนเลยผักชี งามกว่าหมู่เลย ทางนี้ผสมรวม <laughs> ผักบุ้งจะตายแล้ว <laughs> มันหนาว หมอกก็ลงหนาวจัดแล้ว ช่วงนี้หนาว เริ่มหนาวมากแล้ว ขึ้นฉ่ายงามอยู่แต่กระถางน้อยใส่ตั้งสามต้น ผักเมืองนอกก็ไม่ค่อยจะเต็มที่นะ มันหนาว มันไม่ชอบความหนาว ผักไทย อันนี้ต้นกุหลาบ เริ่มโผล่แล้วนี่ กุหลาบนี่ก็หมดดอก เหลือดอกเดียว จะร่วงแล้ว เหมือนคนแล้วเนาะ พอแก่มาก็ร่วงโรยตามกาลเวลา อันนี้หลานบอกว่าถอนออกไป มันเป็นไอ้มะเขือเทศ แต่ว่า มะเขือเทศหน้านี้มันเขาไม่ค่อยปลูกกันนะ แต่อยากลองดูนะ เพราะว่าลูกมันเล็ก นี่ ออกดอกแล้ว ผักชีไปเรื่อย <laughs> ตัวนี้นี่มันออกดอกแล้วนี่ มันเป็นไอ้นี่ เรียกอะไรนะ ออกดอกออกผลเนี่ย แต่เราเก็บเมล็ดได้นะนี่ เก็บเมล็ดไว้ได้ พอมันขึ้นเป็นสีน้ำตาลเราเก็บเอามาตากเลย นี่เก็บจากข้างบนนี่ ตากไว้ เราก็ไม่ต้องซื้อเมล็ดต่อไปนะคะ ถ้าเราจะ มันจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์เราซื้อเมล็ด อย่างนี้เราปลูกปีหน้าก็เกิด ได้หลายอันนั่นนี่ ได้หลายต้น เก็บเมล็ดทุกอย่างเลยค่ะ มาอยู่เมืองนอกอะไม่อยากซื้อแบบว่า อันไหนพอเราเก็บเมล็ดได้เราก็เก็บ นี่คะน้า คะน้ายังไงเลยคะน้า แต่ว่าเริ่มแก่แล้ว เก็บไปผัดวันไหนแล้ว วันไหนอยากกินราดหน้าค่อยมาเก็บ ปล่อยให้มันเจอแดดนั่นนี่ แดดเพิ่งออก กระถินช่วงนี้จะชะงัก ไม่ค่อยออกยอดให้กิน <laughs> ต้นเล็กมากเลย ใครมีวิธีดีๆ บอกฝากบอกด้วยนะคะปลูกต่างแดนมันก็จะ แต่อันนี้งามคักเลย ผักชีนี่ไหม เอ้ย ผักกาดเขียวหน่อยนี่ คั้นส้มอร่อย อร่อยเหาะ อ่ะ แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ใหม่สะใภ้อิตาลี ขอบคุณค่ะ